เราจะเริ่มโทรแล้วนะ
Low, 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 low. Get, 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 get low when the whistle go.
I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy?
เอาแล้วครับวันนี้นะครับก็มาอยู่รายการ Mr. Boss Gamer TV นะ ก็นะครับหลังจากที่ผมได้ไปดูคลิปชาวต่างชาติอะไรเงี้ย ก็ เขาเป็นกระแสฮิต แต่เขาเลิกกันไปนานแล้วแหละนะแต่ผมก็ อยากมาลองคือดูไม่จบหรอกแต่คือผมเห็นเขากดเบอร์666อ่ะก็เลยแบบ มันอยากลองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้า เขาบอกว่าโทรเนี่ย มันจะมีเสียงผู้ชายหรือเสียงผู้หญิงรับเขาแล้วก็แต่นะครับ แล้วก็ มันคงเป็นได้ยากมากเขาบอกต้องโทรหลายรอบเลยนะ ถ้าโทรไม่หลายรอบมันตังค์จะหมดไหมโอเคเช็คเงินแล้วนะได้เหลือ 2.5 บาททุย 2.0.5 นะครับนั่นมันหมายความว่า 2.05 นะครับก็ เขาบอกว่า ถ้าอยากให้ผมรีบโทรเร็วๆ กด ไลค์ให้ถึง10ไลค์นะครับแล้วผมก็จะทำคลิปพิสูจน์ต่อไปสำหรับใครที่อยากให้ผมพิสูจน์คลิปต่อไปอย่างนี้ก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับตรงนี้ เห็นไหมอ่ะขอคอมเมนต์เสร็จใช่ไหม แล้วเรานะครับ ก็จะทำการ ทำตามที่ท่านผู้ชมบอกกันนะครับ นั่นครับ แล้วก็เบอร์ที่ผมบอกนั่นคือ666นั่นเองผมไม่แน่ใจว่าต้องใช้หลายรอบหรือกี่ครั้งแต่เราจะลองโทรกันดูนี่ครับ กดไลค์ครับ แล้วก็ ความคิดเห็นกันตอนนี้เลยนะครับ ผมจะนับ1 ถึง 10ต้องคอมเมนต์นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับคอมเมนต์แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มการโทรกันเลยนะครับ กล้อง โอเคนะก็กลับมากันต่อแล้วนี่ครับ โอเค หนึ่งนี่ครับก็เป็นเอาโทรศัพท์ดับเรื่อยๆนี่ก็เป็นโทรศัพท์รุ่นเก่านะครับโอเค เราจะเริ่มโทรแล้วนะ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงกด นี่ครับ เบอร์นี้เลยนะครับ666คงเห็นกันดีนะ666นะครับกดโทรเลยนะ นี่ฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเปิดเสียงให้ดูนะ ขอเปิดเสียงก่อนนะฮะ โอเค ไม่มีเลยครับ ต่อไปครับ เป็นเบอร์2เบอร์เลย โอ้โหโหแล้วก็เบอร์พระเยซู นี่ครับ เบอร์พระเยซูกับเบอร์666นะครับ นี่ฮะ ได้โทรเป็นเดี๋ยวจะเริ่มกันโทรเลยนะครับ เสียวเหมือนกัน เฮ้ย
ใช้บริการเกิน3เดือน สามารถใช้บริการใจดีให้ยืมได้ที่ โทร *1010ค่ะ ขอโทษค่ะ ไม่มีเลขหมายที่ท่านเรียก กรุณาตรวจสอบวิธีการเรียกใหม่อีกครั้งค่ะ Sorry, the number you dialed does not exist.
ก็นะครับ ปรากฏแล้วเนี่ยเบอร์ที่เขาบอกกันเนี่ย เป็นเบอร์ที่เขาผมว่านะ มันน่าจะอยู่กับ อังกฤษ หรือ อะไรสักอย่างน่าจะอยู่อังกฤษอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วมันโทรไม่ได้ครับ ปรากฏแล้วการพิสูจน์นี้ไม่เป็นความจริงนะครับ ก็ถ้าใครอยากพิสูจน์อะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ก็ตอนนี้มีช่องใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามช่องใหม่ของผมด้วยนะครับส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ